กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel FR102 Gaming นะครับผม วันนี้เราจะพามาดูการเปิดกาชาปองน้องแว่นไคนันนะครับผมหรือว่ามิยามาสึ นะครับผม แล้วก็จะแถมที่ gameplay ด้วยนะครับผมว่า gameplay สักหนึ่งแมตช์นะว่าแนวทางการเล่นเป็นอย่างไรนะครับผมสำหรับน้องแว่นไคนันก็เป็น SG ตัวที่ น่าจะดีที่สุดในเกมหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผมไปดูกันเลยนะครับผม กาชามันมาเป็นแบบไหนนะ เฮ้ย มันหน้าเดียวเลยเหรอเพื่อน หน้าเดียวเลยเหรอถามจริงๆกี่ครั้งเนี่ย5เฮ้ย89ครั้งเหรอ ใช่ไม่ใช่นี่หว่า9 14 54 74ครั้งนะ ใช่ปะ โอ้โห มาแล้วนะครับผมโอเค เฮ้ยมันได้เลยนะมันได้แต่ว่าหน้าสองเป็นอะไรผมไม่รู้นะครับผม หน้าสองเป็นอะไรไม่รู้นะแพ็คอันนี้ไม่เอานะ มา เรามาดูกันนะว่า ทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ5 60 70เอ้ย60แล้วก็บวกอีก14 74ครั้งนะครับผม74ครั้ง หน้าสองมักดีกว่าเสมอ74ครั้งเองเหรอ มันไหวหรือเปล่าเนี่ย74ครั้งนะครับ เราสามารถใช้เพชรได้600เพชรนะ มาว่ะ แล้วก็ เฮ้ยซื้อได้วันละ30อันนี้คือถูกแต่ว่าถูกกว่าแค่10เองนะครับผม
เข้ามาบ้าง
โอเคครับ เสียงโยชิโนริเข้มมากเลยครับ ระดับพี่ต้องไหวอะสบายมากครับ เราจัดของจัดเพชรก่อนเลยแล้วกันนะ10อันนะครับผม ผมรู้สึกว่าอันนี้ต้องกวาดอยู่แล้วนะครับผม10อันนะ300คูปองเองงั้นเหรอเราจะมานับกันว่าเราใช้กี่คูปองนะครับผมตอนนี้เรามีอยู่ 2,500 คูปองนะ อี 20,500 คูปองนะครับผม มาจัดกันนะว่าเป็นยังไง ไป20อันผมว่าผมก็ได้แล้วอะ ว่าผมได้แล้วนะ ปึ๊ดแป๊ด อ่ะเฮือ งงหงิงงงหงิง ถ้ามาเลยเขาจะฮือฮากันหรือเปล่าเนี่ย นี่แค่วอร์มไงนี่แค่วอร์ม เบาๆก่อนเบาๆก่อนใจเย็นไอ้หนู ก็มาดิ75 ครั้งนะครับ75 ครั้งเราจะได้ ฮึบ เป็นไง แค่10 ใบก็ได้แล้วนะได้บัตรแล้วนะครับผม นี่แค่น้ำจิ้มนี่แค่น้ำจิ้มมาแน่มาแน่ผมบอกเลย เค็มเค็มอะไรกัน หวานเจี๊ยบต่างหาก นี่อ่ะอึดอัด20 ครั้งแรกที่มันเกมนี้มันไม่เคยจะมีแบบความดวงดีให้เราเลยใช่ไหมครับ มันจะต้องแบบว่าถึงแบบ ถึงจุดพีคตลอดใช่ไหม ฮึบ มา โอ้โหได้2 ใบแล้วอ่ะได้2 ใบแล้วน้องๆ ผ่านไป21 ครั้งนะผ่านไป20 ครั้งแล้วตอนนี้ ต้องจัดต่อนะครับผม อันไหนวะโอ้ยโลกหาไม่เจอแล้วเรียบร้อยครับผม ไปเลย เอาสักครั้งละ20พอนะครับผม เอาสักครั้งละ20พอ การันตีกี่ครั้งฮะน่าจะ75 ครั้งนะครับผม เอาครั้งละ20พอนะครับผมใช้อีก800คูปองนะครับเมื่อกี้เราใช้ไปแล้ว300คูปองนะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วทั้งหมด 1,100 คูปองนะครับผม การันตีทั้งหมดน่าจะ75 ครั้งนะครับ ตัวนี้ไม่แพงนะไม่แพง ใครเป็นสาย3แต้มต้องจัดนะครับผม ของมันดี นี่ไงได้มา3ใบแล้ว ผมอยากได้กล่องเนี้ยไอ้นี้ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ผมอยากได้กล่องอย่างเดียวเลยอะได้ปะขอร้องมาเลยแล้วกันปึ๊บปั๊บกดทีเผลอ ฮึบ แม่บัตรนี้มันมาจะครบแล้วนะบัตรมาเหลือใบเดียวนะ ฮึบฮับ วับบัตรมาครบแล้ว บัตรมาครบแล้ว what the fuck เหลือกี่ครั้งเนี่ย13 15 30 38 39 ครั้งนะครับผม39 ครั้งลบไปเหลือ34 ครั้งนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบฮับ เรียบร้อย สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกี่คูปองแล้วครับตอนนี้ผมใช้ไปแล้วทั้งหมด 1,100 คูปองนะครับผม กับการเหลืออีกปั่นอีกแค่25 26 33 34 ครั้งนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับผม ขาดอีกแค่34 ครั้งนะ เราจะไปอีก20แล้วกัน20 ผมมั่นใจว่า20เนี้ย ผมมาละ ผมมาแล้วนะครับผม20นี้ผมว่าผมมาแน่นอน เท่ากับว่าตอนนี้เราใช้ไปแล้วทั้งหมด 1,900 คูปองนะครับผมเพื่อน้องแว่นนะ 1,900 แล้วเหรอ มาว่ะ มาว่ะ ไปเลยไปเลย ฮึบ ฮึบ ไม่ปึ๊บ ไม่มาว่ะใจเย็นๆไป ยังไงก็ต้องล้างตู้แน่นอนดูทรงแล้ว <coughs> เพลงก็เศร้าเหลือเกิน มา จัดต่อดิ รออะไรอ่ะ งึบ ฮึบฮับ ชักแปลกๆ ชักแปลกๆผมรู้สึกแปลกๆ ผมรู้สึกแปลกๆจะต้องล้างตู้จริงเหรอ FR ไม่นะเราเป็นเทพเจ้ากระชับปองต้องได้แล้วลูกนี้ ฮึบ ของจริงจริงๆนะครับผม เกมนี้เขาไม่ปล่อยผ่านให้เราจริงๆนะ ฮึบ มาแน่นอน โอ้ของจริงแล้วผมว่าของจริงแล้วว่ะ เหลืออีก14ครั้งนะครับผม14ครั้งเนี่ย ผมว่าผม10ครั้งก็ได้แล้ว10ครั้งพอนะผม10ครั้งพอละ10ครั้งผมได้แน่วะ เป็นเท่าไหร่เนี่ย 1,900 2,300 คูปองนะครับผมตอนเนี้ย 2,300 คูปอง ตอนนี้หมดไปแล้ว 2,300 คูปองครับผม เหมาครับเหมาครับอะไรน้องหมอใจเย็นๆนี่ดูครั้งนี้แหละดูและจำและนำไปใช้นะน้องหมอดู พึบ อย่าเหมาเลยกูอายเขาขอกูได้ก่อนสักนิดเดียวดี ฮึบ นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย นี่คือเรื่องจริงแล้วใช่ไหม คือต้องเหมาตู้เลยเหรอ ทำไมบรรยากาศมันไม่ค่อยคุ้นๆเลยวะ ฮึบ มาแล้วน้อง น้องแว่น เรียบร้อยเหมาแน่นอน จัดไปเลย เอาผมค่าเสียหายทั้งหมดของเรา อยู่ที่ 2,000 ประมาณ 2,500 คูปองนะครับผม ประมาณ 2,500 คูปองนะได้ชัวร์นะครับน้องแว่นนะ ฮึบ เต็มโควต้า ขอบคุณคนที่กด follow ใหม่ด้วยครับผมใครที่เข้ามาครั้งแรกผมฝากกด follow ด้วยนะครับผม เพจนี้ main SG ครับผมตำแหน่งลูกเมียน้อย มา ฮึบ อึบ ราคาถูกกว่ารูนสวิงแมน ของสมเกียรติอีกนะครับผม ใช่ครับผม ผมได้ในราคา 2,000 กว่าคูปองอ่ะถูกกว่ารูนสวิงแมนของสมเกียรติอีกนะ <laughs> ฮึบมาเหอะมาเหอะ จริงปะเนี่ยครั้งสุดท้ายเลยเหรอคือหมดตู้แล้วฮัลโหล คือหมดตู้แล้วอะอะไรอะ ผมต้องดีใจไหม ผมต้องดีใจไหมนะจริงๆ ผมต้องดีใจหรือเปล่าตอนเนี้ย โห หมดตู้ ฮัลโหล เอาละครับผมก็มาถึง gameplay ของน้องแว่นไคนันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูเกมที่ผมเล่นมา ผมก็ให้ดูสักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเกมที่ผมเล่นเกมนี้คือผมเล่นมาแล้วค่อนข้างหลายตาแล้วนะครับผมเริ่มพอเล่นเป็นแล้วนะครับ line up ของเราจะเป็นแว่นไคนันนะครับผมจะเป็นกอและแล้วก็ซากุระงิโรนะครับผมเป็น line up ที่ มีทั้งทำแต้มข้างในแล้วก็มีตัวสกรีนแล้วก็มี3แต้มที่ยิงที่เล่นคู่สกรีนนะครับ ส่วนทีมเขาจะมีมากินะครับผม มาดูกันว่าเราจะรับมือกับมากิได้หรือเปล่านะ เริ่มต้นการจำบอลปึ๊ดโอ้โหไม่ได้นะครับผม ตัวเราเป็นตัวที่มีค่ารบกวนดีนะครับเราจะต้องรับหน้าที่ป้องกันมากินะเห็นไหมพอมากิชูปุ๊บเราไปรบกวนครับผม แล้วค่อนข้างจะขาหักยากนะตัวละครเราโอ๊ยไม่น่าพูดเลยหักเลย โอเคครับ เนี่ยเราก็รบกวนมากิไปเรื่อยๆนะครับผมยิ่งเรารบกวนมากๆอ่ะอันติเราจะขึ้นเร็วนะครับผม เนี่ยวิ่งเร็วเก็บบอลไม่ได้ What the fuck เนี่ยเราสามารถโซนได้เลยนะครับไม่ว่าโอ๊ยอันนี้พลาดนะครับโอ้โหกำลังโม้เลย ไม่ว่าลิงจะถอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถโซนได้นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ป้องกันได้ดีนะ การเล่นเกมรุกก็เนี่ยหลอกทรง
勝利を呼ぶ男と呼びなさい、私のことは。
เอาครับ เราต้องพยายามเล่นคู่กับสกรีนนะครับผมเพราะตัวนี้เป็นตัวที่แสกไม่ค่อยแม่นนะสำหรับผมผมคิดว่าเอาขาหักอีก โอ้โหนี่มันขาหักยากจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย เรียบร้อยไม่ลงครับผมบอดจริงๆโอ้โห มาครับเรายัง เพื่อนเราตบได้ ส่งมากระดึบออกมาฮึบฮับส่งเพื่อนก่อน เพื่อนโดนโอ้โหเต็มดอก แต่มากี่ก็โดนเราป้องแปงป้องแปง ถ้าป้องกันป้องแปงของผมฮึบฮับลูกนี้ไม่รอดครับผมติดสกรีนด้วยครับผมเพิ่มความแม่นขึ้นมานะโอ้โห ผมบอกเลยใครที่ประเมินว่า SG ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ดีนะครับผมคุณคิดผิดแล้วนะ ดูการป้องกัน <laughs> โดนไปครับผม มา ไม่ไงเรายิงใส่ไป เราเห็นเซนเตอร์เขาออกมานี่คือถ้าเกิดว่า ระยะเขาตบเราไม่ได้เนี่ยเรายิงได้นะครับยิงไปเลยนะเพราะว่าวงในเราจะ rebound ได้แน่นอนนะครับผม เพราะ SG ยังไงมันก็ต้องสแปมนะครับผมเกมนี้ ลูกตอนนี้แต้มยังสูสีอยู่นะครับนี่ไงเราหลอกว่าเราจะไปทางสกรีน แล้วก็เลี้ยวมาทางที่โล่งนะครับผมโอ้โหสวยงามจัดๆเป็นไงชมตัวเองก็มา ลูกนี้ ถ้าลูกนี้ตบไม่โดน rebound จุน rebound แดกขาดเลยตอนนี้ ฮึบฮับโอ้ยเขาหักเราแต่ส่งให้กอและ เราก็ดึงออกมาหลอกหนึ่งที หลอกส่งอีกที โดนไปดิครับ เราหลอกปุ๊บปั๊บยิงเปี้ยงเข้าให้ครับผมเข้าลายสกรีนแบบสวยๆนะ นี่ครับ มากิก็ยังแบบเล่นอึดอัดอึดอัดนะครับผม ยังไม่สามารถที่จะปล่อยอันติอะไรได้มากมายนะ นี่เราหลอกเข้า line screen ปุ๊บเราหลอกส่งก่อนถ้าเกิดเขาทัน อึ๊บครับหลอกก่อนหลอกส่งก่อนป่วนไปเรื่อยๆเขาต้องปิดเราหลายตัว นี่ พอเขาติดสกรีนเราใครนันตะคัดเลยครับผมเป็นไง และตัวนี้จุดเด่นของเขาคือ ulti เขาจะเยอะมากเลยนะครับ เกมละ 3-4 ครั้งนะครับผม อาจจะถึง 5 เลยนะ ถ้ายิงได้เยอะๆนะครับผมเอาละครับตอนนี้เราหลอกส่งก่อน เรากระดึบขวาลูกนี้ลงแน่นอนเรียบร้อยครับผม เป็นไงถ้าเล่นคู่สกรีนแล้วแบบสกรีนตรงจังหวะมันจะค่อนข้างจะโหดร้ายมากเลยนะครับ เรียบร้อยกำลังโมอยู่ป้องกันกากก็มาเลย มันเป็น signature ของ FR102 นะครับผม การป้องกันที่กากมาก ส่งให้สกุลงิคืนมาฮึบฮับฮึบฮับหลอกไปที่ไคนันกาคาร์ดนี่ไงล่ะครับ สำหรับคนที่มาเล่น SG นะผมแนะนำว่าควรจะต้องเล่นคู่สกรีนนะครับผม SG แบบเป็นตำแหน่งที่ต้องการการ support จากเพื่อนร่วมทีมนะครับต้องการความเข้าใจหลายๆอย่างนะ ถ้าเกิดคุณยิงอย่างเดียวมันจะเป็นตำแหน่งที่โดนด่ามากมายนะครับผม แต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำความเข้าใจกับตำแหน่งมันด้วยนะครับผม โอเคครับมาที่เกมมาดูเกมกันต่อนะ ตอนนี้เหลืออีกแค่นาทีกว่าเรานำอยู่ โอ้โห8แต้มนี่ครับถ้าเกิดเขาดัก2ข้างเราหลอยยิงได้เลยนะครับผม ตัวนี้มันค่อนข้างจะอันตรายจะจัด นี่ไงป่องแปงใส่เป็นไงครับโอ้ย rebound มากิไม่ใช่ตัวที่จะกิน SG อีกต่อไปแล้วครับผมถ้าเจอตัวนี้นะ โอเคครับ รูปเกมแบบเราสามารถดึงตัวประกบมา2ตัวได้ตลอดนะครับผมทำให้เพื่อนร่วมทีมโอ้โหเขากดยอมแพ้ไปเลยนะครับผม ก็จบเกมนะครับผมมันเกมนี้ มิยามาสึก็ทำแต้มไปได้ทั้งหมดกี่แต้ม21แต้มนะครับผมกับการดึงตัวประกบออกมาได้2ตัวตลอดเวลานะครับผม ค่อนข้างจะเป็นตัวที่ดีนะสำหรับ SG นะครับผมมองว่า ครบเครื่องที่สุดใน SG ที่มีตอนนี้ละ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ gameplay ของมิยามาสึนะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางการเล่นให้กับ ผู้เล่น SG หลายๆคนได้นะครับผม ไม่ใช่แค่ SG นะครับผมคนเล่นเซนเตอร์เราก็จะสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะว่าการเล่นคู่ SG เนี่ยควรเล่นประมาณไหนนะครับผมเพราะว่า SG อ่ะมันเป็นตำแหน่งที่ต้องการการ support จากเซนเตอร์มากๆนะครับผม ถ้าเกิดเซนเตอร์ไม่ได้ support SG เลยเนี่ยบางที SG ในทีมเราอ่ะจะแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่เต็มนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผมในเพจ FR102 Gaming ทาง Facebook นะครับผม กับ ทาง YouTube ก็จะลงคลิปเรื่อยๆนะแต่ว่ากำลังหัดทำคลิปอยู่นะครับผม ขอบคุณมากครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับ